เผยภาพเรนเดอร์แรก OnePlus 12 ปรับดีไซน์อลังการขึ้น กล้องหน้าตรงกลาง และมีกล้อง Periscope แล้ว ช่วงนี้มีข่าวลือเกี่ยวกับสเปคของ OnePlus 12 เผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ทั้งการอัปเกรดหน้าจอ กล้อง หรือชิปเซ็ตล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ชุดแรก เผยออกมาเสริมกับข้อมูลสเปค ที่เคยเผยออกมาก่อนหน้านี้แล้วครับ โดยทาง a d o l i c ร่วมกับ Smart p r i c ได้ปล่อยภาพเรนเดอร์ที่อ้างว่าคือ OnePlus 12 ออกมาครับ ซึ่งเผยให้เห็นถึงการปรับดีไซน์ที่น่าสนใจขึ้นหลายจุด เริ่มตั้งแต่หน้าจอที่รอบนี้เปลี่ยนมาใช้กล้องหน้าตรงกลางเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตัวหน้าจอยังเป็นแบบกระจกโค้งเหมือนเดิมครับ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือกล้องหลังของ OnePlus 12 แม้จะยังคงรูปลักษณ์แบบเดิม คือมีกรอบเลนส์วงกลมอยู่ที่มุมซ้ายบน แต่รอบนี้การย้ายตำแหน่งไฟแฟลชไปไว้ด้านบนแทน และเพิ่มกล้อง Periscope เข้ามาแล้ว น่าจะเพิ่มประสิทธิภาพการซูมได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนรอบ